ดีผมคิดว่า
สวัสดีครับพบกับผม บอย GameCasting นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญนะฮะ
สวัสดีครับ
นี่ฮอฟ
นี่ครับ
โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาวาดรูป
แล้วไม่แนะนำกูหน่อยเลยเฮ้ย
ยังแนะนำบอกโอ้มึงเป็นคนไม่สำคัญ
อ๋อครับครับ
วันนี้เราจะมาวาดรูปนี้นะครับรูปมิคุฮะมิคุ
โอ้
มิคุเลย เราไม่ชอบ background นี้เราจะเอา background สีดำนะฮะ
สีดำนะ
ดำแล้วขยายเลยจะได้เพื่อในการวาดที่ง่ายขึ้นสำหรับผมนะ
ทำไมต้องเอาใหญ่ด้วย
นะ
ทำไมต้องเอาใหญ่เลยครับ
มันไม่เล็กอะครับ ผมไม่เล็กนะครับโอเคนะฮะ
เออ
เราจะวาดรูปนี้นะฮะ
ครับ
โอเคฮะ เราจะใช้สีขาวในการวาดนะฮะเพราะผมขี้เกียจใช้สีอื่นแล้ว จ้าอาจารย์
ไม่ครับ
โอเคฮะ ขั้นแรกฮะขั้นตอนการวาดง่ายๆวาดวงกลม นะฮะ แล้วก็วาดวงกลมอีกวงกลมหนึ่งนะฮะ
ไม่ใช่
โอ้ใครมันจะหาเฟซตลก
ผมบอกผมรู้สึก
โอเคครับแล้วก็ลากนี้ฮะ แล้วก็มีวงกลมอีกวงกลมนึงครับผมลืมโอ้โหลืมได้ไงวะเนี่ย สองนี่ อีกสองวงกลมมา
ครับ ได้แปลกๆนะ
เอาวงกลมมา ศิลปะศิลปะ
ขึ้นเลย
ยืนขึ้นเลยอะไรครับ
ขึ้นเลย
เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าผมวาด เทียบกับ นี่ครูดิครับโอ้โหคุณร้อน
ว่า
แต่ตรงไหน
แต่ไม่ออก เนี่ย
ทำไมเดี๋ยวคุณดูดิโอ้โหคุณไม่ดูอ่ะคุณไม่มีศิลปะในจิตใจอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
แต่ง วาดดอกไม้เห็นไหม โอ้โห เป๊ะครับเสร็จแล้วครับ
อืม
ศิลปะครับคุณรู้สึก ถึงศิลปะใช่ไหม
จะทำได้ไง
เป๊ะเลยโอ้โหเป๊ะเลยครับ
ไม่เลยอ่ะ โอ้
เสียภาพไหมฮะ
ทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ ทำรูปมิคุ
โอ้
เออ
มามัสอะไร
เอ้า แล้วมันใช่มิคุไหมล่ะเฮ้ย มันมิคุเนี่ยเฮ้ย
คิดไม่ออก
ผมตั้งชื่อเลยเนี่ยรูปมิคุเดี๋ยวเซฟ
อย่าอย่าอย่า โอ้ ยอดครับทำได้ไงวะ
มันอยู่ในจิตวิญญาณนะ อาจารย์เฉลิมชัยสอนมาเลยเข้าใจไหม
อาจารย์เฉลิมใจนี่เขาก็สร้างวัดไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้ครับ โอเคครับ กลับมาเรื่องเดิมโอเคเอารูปผมไปดูนะ โดดดิโดดโดดโดดเอ้ยตาย
อาจจะเอา
ผมรู้คุณอยากรู้มันเป็นจิตวิญญาณครับ มันเป็นจิตวิญญาณนะรู้ไหม ไม่ได้
โอ้
โอ้ไม่หนักหรอกโอ้ไม่ไฟล์ไม่ถึงเมกเลยเฮ้ย โอ้แล้วนู่นอ่ะเราก็ใส่แฟลชไดรฟ์เลยคุณแล้วก็วิ่งไปร้านไทยสารใส่แล้วก็อาบมาเลย
ไอ้ ครับ
ถ่ายก่อนโอ้ยเล่นก่อนอะไรว่าเอารูปมิคูผมไปก่อน นี่เร็ว มันกดรับยัง
อัดใช่ไหม
อัดเลยครับ
อัดด้วย
อัดด้วย4 นาทีแล้ว4 นาทีแล้วคุณรับช้านี่คนดูเขาเบื่อนะเฮ้ย
ได้เขาไม่ด่า
มึงแน่ใจเหรอมึงรับแล้วเนี่ย
ไม่ใจครับ จะได้
เดี๋ยวจะเข้าให้เรียบร้อย
ควายผม ไม่
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ ฮัลโหลสวัสดีครับ ยิงด้วยยิงด้วย
เมื่อกี้เสียงผมยังชัดเลยครับ
เขายิงอ่ะเขายิงใส่ผมอ่ะเฮ้ย
เขาเป็นใคร
ยิงใส่ผมผมนี่อย่างเงี้ยต้องส่งแขกอะไร
เขา
ไป
เขาเป็นใครครับ
เขาคือคนบ้า GTA 4ครับ เป็นคนที่รู้จักกับผมในเทล แล้วผมก็ชวน
ไม่ทำไม
ตอนนี้เป็นติด GTA โอ้โหเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ เข้าใจกันได้โอเคเยี่ยม ไปเลยเป็นต่อเอามาให้หมดเอามาให้หมด
ผมพูด
ใช่ครับ
ผมเหรอครับ
พอคุณค้างปุ๊บผมเนี่ยจบการถ่ายเลย
อ๋อครับ ทำไมต้องรอ
สวัสดีครับ
ดีครับ
เอาเงียบ
ตอนนี้อัดเทปกันอยู่ครับ
เงียบส่งแขกครับ โอ้ไม่กูคอมาวันนี้มันเงียบกันหมดเลยวะ
ตกลงคุณมาวาดรูปมีครูหรือ มึงมาคุยสกายโชว์เขาเนี่ย
มันไม่ตอบกูกันนะเฮ้ย
โอเคครับงั้นช่างมันเถอะครับ อยากบอกว่าถุย ถุย ลืมไปว่าอัดอยู่นี่ว่าเอ้ย
โอ้โห6 นาทีเนี่ยคุณรับเสร็จยังเฮ้ย
6 นาทีเฮ้ยนั่นผมน่าจะรับเสร็จแล้วมั้งแต่กูไม่สนใจกันนั่นเอง บอยเกลียนอยู่ไหนวะอ๋อคุณครับ
โล
คุณครับ
ฮะ อะไร
ไม่เห็นไฟล์ขึ้นมาเลย
เอา
คุณมีแต่ไฟล์ที่คุณคุยกับ3คนนั้นนะครับ
คุณ อือหือนี่ขึ้นเลยเนี่ยนี่ขึ้นเลยเนี่ย
เอามาใหม่
รับสิรับ รับเบย
โอ้
ไป6 นาทีกว่านะเฮ้ย เมื่อไหร่มึงจะรับเรา
ครับครับเอ้ยผมว่าคุณแชร์หน้าจอมาดีกว่าง่ายกว่านะ
แชร์หน้าจอแชร์หน้าจอ คุณหลุดนะ
ไม่หลุดหรอก ถ้าหลุดก็จบรายการเลยไง
อืม เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ
ไม่เห็นยาก ครับ
ขึ้นยัง
ยังครับ
โอ้โห
ตอนนี้ข้างล่างกับข้างบนมันแข่งกันครับว่าไหนเสร็จก่อนกันอะไรอย่างนี้
อืม
ข้างล่างเสร็จก่อนก็ดูข้างล่างครับข้างบนเสร็จก่อนก็ดูข้างบนเรื่องจะได้จบ
เพื่อจะได้จบ จบลงแล้วความรักที่ดูว่ายิ่งใหญ่ จบยังจบยัง
ยังครับ
เฮ้ยมันขึ้นมาอย่างเลยเฮ้ย
ยังครับ โอ้มันตั้ง2อันนะเฮ้ย
นี่
คอมระดับนี้มันก็เมฟเกินแล้วครับ
ไม่เกินเลยเลยครับ อื
ยังครับ ก็
ม
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้พอครับ
จริงเลยครับ
จริงเนี่ยครับ
เออสรุปว่าเกมนี้มันเล่นไงวะไอรอนแมนนะ
แล้วก็ใครที่รู้ว่าด่าน2ที่มันให้ไปบินเล่นนี่ผ่านยังไงก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับ
เอาแม่งค้างมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
เกมอะไรนะครับขออีกที
ไอรอนแมน ไอหนุ่มคนเหล็กอะ รู้จักปะไอหนุ่มเหล็กอะ เฮ้ยมึงเงียบอย่างงี้มึงอย่าบอกนะ นั่นไงโอ้ยจบรายการเลยจบรายการ <laughs> จะจบรายการแล้ว
เอาได้ครับ
อี
แหมเล่นกูจนได้ เอาจนได้เลยนะโอ้โห ครับเลิก
เลิกเลิกเลิกโอเคครับจบรายการนะครับ yeah.